สวัสดีค่ะ พบกับการอัปเดตตำแหน่งงานคุณภาพจากเว็บไซต์สมัครงาน nationejobs.com กันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีงานอะไรน่าสนใจสมัครบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท ดัชมิลล์ จำกัด ผู้ผลิตโยเกิร์ตและโยเกิร์ตพร้อมดื่มภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ Dutch Mill ช่วงนี้เปิดรับสมัคร Brand Manager Business Development Manager Assistant Business Development Manager และ Food Service Sales
ก่อนจากกันไปนะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากกันค่ะ ขอเชิญร่วมงาน Your Career 2012 มหกรรมการรับสมัครงานครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ My Map Plan D งานดี ในงานคุณจะได้พบกับตำแหน่งงานคุณภาพจาก 100 องค์กรชั้นนำ มุมทดสอบภาษาอังกฤษและความถนัดทางอาชีพ และกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในการทำงานอีกมากมายนะคะ อังคารที่ 7 และพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2555 Royal Paragon Hall 2 ชั้น 5 สยามพารากอน ลงทะเบียนเข้างานล่วงหน้าได้ที่ www.nationejobs.com ค่ะ